ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องก็ในการเลี้ยงตั้กแตนก็ อาหารตั้กแตนก็มีส่วนสำคัญนะครับพี่น้องเด้อ ครับ หญ้าที่ เฮาสมควรที่จะนำมาเป็นอาหารของการเลี้ยงตั้กแตนนะครับ นอกจากที่เป็นหญ้าเนเปีย ใบไผ่ใบกล้วย หรือหญ้านานาชนิดนะครับ ผมจะมาแนะนำให้อีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้าหวานครับพี่น้อง นี่ครับหญ้าหวานครับ หญ้าหวานนี่ ที่ปลูกไปนี่ก็ ตกเป็นไร่หนึ่งครับพี่น้อง เพิ่งปลูกครับกำลังงาม นะครับ ครับ ปลูกไปเบิดครับพี่น้องทั้งหมดแหละ นะครับ เลาะข้างหม่องอยู่หม่องเซาก็ปลูกเบิดครับ ครับหญ้าหวานก็ ตั้กแตนนี่กินดีเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ แต่ว่าเฮาก็ปลูกแล้วเฮา ตัดซุมมันแก่ซุมหยังมันเทินขึ้นสูงออกนะครับ เอามาตัดหอยมันก็จะมากินนะครับ หอยก็หลายครับพี่น้อง หอยก็มักคือกัน นี่ครับที่เขามากัดกินอยู่ข้างในนี่ครับมีแต่หอย นะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องเลี้ยงตั๊กแตนก็ อาหารที่สมควรให้ตั๊กแตนก็คือหญ้าหวาน นะครับ ปลูกไว้นะครับพี่น้องตั๊กแตนกินดีดีครับ เพราะว่ามันมีโปรตีนสูง นะครับโปรตีนของ หญ้าหวานนี้ สูงกว่า หญ้าชนิดอื่นนะครับ สูงกว่าอ้อยสูงกว่าหญ้าเนเปียหลายเท่านะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่จะเลี้ยงตั๊กแตน นะครับก็ แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ หรือพี่น้องก็อาจจะรู้จักดีอยู่ดอกครับเพราะว่า ใน YouTube เขาก็บอกหลายอยู่นะครับฉะนั้น หญ้าหวานก็ตั๊กแตนกินดีครับพี่น้อง ตั๊กแตนน้อยเกิดใหม่จังซี่นะครับ มันสิกินนะครับ ปลูกไว้หลายๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ปลูกไว้หลายๆครับหญ้าหวาน เหมาะในการเลี้ยงตั๊กแตนครับ ครับมาเบิ่งครับพี่น้อง ผมเอาให้ นะครับ ตั๊กแตนน้อยมันสิมักกิน บ่ว่าตั๊กแตนน้อยแต่ใหญ่นะครับเพราะว่า นี่ครับ การเจริญวัยของตั๊กแตนก็สิ รวดเร็ว นะครับการวางไข่ก็ได้ไข่ ฟองโตนะครับฝักใหญ่ฝักยาว นะครับคือหญ้าหวานเด้อครับพี่น้อง มีสรรพคุณโปรตีนสูงนะครับ ฉะนั้นก็หญ้าหวานเหมาะในการเลี้ยงตั้กแตนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ถ่ายทอดเรื่องราวสาระน่ารู้ในการเลี้ยงตั้กแตนปาทังกานะครับ เกี่ยวกับหญ้าหวาน บ่ว่าแต่ตั้กแตนปาทังกานะครับ ตั้กแตนบ้านๆ เฮาก็กินคือกันครับพี่น้อง ตั้กแตนธรรมชาติบ้านเฮานี่ก็กินดีกันครับพี่น้อง ว่าจะเป็นตั้กแตนข้าวเจ้า ตั้กแตนเขาเคียนนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กินดีกันครับพี่น้อง หญ้าหวานนะครับพี่น้องเด้อ ปลูกไว้หลายๆ ครับ เหมาะในการเลี้ยงตั้กแตนนะครับ นี่ครับ ตั๊กแตนอันหนึ่งก็คือตั๊กแตนเขาเคียนครับ กินดีกันครับพี่น้อง นี่ครับ หญ้าหวานนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ปลูกไว้หลายๆ ครับพี่น้อง นะครับ ตั๊กแตนก็มักกินนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ขอขอบคุณหลายๆ ครับผม สิ่งใดที่มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่นะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ